สบายดีทุกคน คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปหนึ่งมื้อของครอบครัวพวกเราอยู่ประเทศอินโดนีเซีย และก็มี FC หลายคนก็คอมเมนต์มาแล้วก็ทักแชทมาหาตอกหลายกันเนาะว่ายัง move on จากประเทศลาวบ่ได้เทื่อวนเบิ่งคลิปเก่าอยู่ทุกมื้อเนาะบางคนก็อยากให้แม่เฒ่าถ่ายคลิปอยู่ประเทศลาวให้เบิ่งนำแล้วก็มีหลายคนคือกันเนาะถามตอกว่ามื้อใดจะกลับไปประเทศลาวอีก คือตอกหากะกลับมาอินโดนีเซียเนาะแต่กะอีกบ่โดนดอกทุกคนบ่เกิน2เดือนดอกตอกก็กลับลาวอีกแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะสาวน้อยเจนนิเฟอร์พอได้ว่าได้ออกบ้านก็คือแบบร่าเริงดีใจแฮงแต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้ก็อยากได้โส้งยีนผืนใหม่เนาะแล้วพอดีมาเห็นโส้งลดราคาเราก็เลยจะซื้อ ระหว่างที่ตอนนี้หันไปลองโส้งเนาะตอกกับเจนนิเฟอร์ก็มาเบิ่งเครื่องโซนพวกเครื่องเด็กน้อยอหย่างต่างๆแหละเจนนิเฟอร์ก็จับเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะอันใดที่เอาออกมาจากบ่อนใดน้องก็กลับไปไว้อยู่บ่อนเก่าบอกให้น้องเลือกเอาเครื่องเอาหยังก็คือบ่เอาทุกคนเบิ่งอย่างเดียว เอาผืนนี้แม่งามก็บ่เอาเนาะย่างกายแล้วก็มีแต่จับจับเบิ่งแล้วก็ผ่านไปเฉยๆแบบบ่มีการอยากได้อีหยังทั้งนั้นเลยแล้วพอดีตอกไปเห็นเสื้อยืดเนาะที่กระเจ้ากำลังลดราคาอยู่หั้นนะตอกก็เลยซื้อให้น้องเจนนิเฟอร์ผืนนึงตอกสังเกตบางแล้วเจนนิเฟอร์น่าจะเป็นเด็กที่ว่าบ่ค่อยอยากอยู่บ่อนเก่าบ่ค่อยอยากอยู่บ้านเนาะเวลาออกมานอกเธอน้องก็จะดีใจไอตอนนี้ก็คือไปลองโส้งเนาะแต่ว่าได้มาผืนเดียว แล้วก็ตอกก็เลือกเสื้อให้ไอตอนนี้ผืนนึงอีกละเดี๋ยวนี้ตอกกำลังต่อแถวจ่ายเงินเนาะส่วนไอตอนนี้ก็คืออุ้มเจนนิเฟอร์เบิ่งเครื่องนั่นเครื่องนี้อยู่ถามว่าเครื่องอยู่นี่แพงกว่าอยู่ไทยบ่บางอันก็ถูกกว่าบางอันก็แพงกว่าเนาะขึ้นกับ rate เงินอีหยังแน่บอนที่เจนนิเฟอร์มักที่สุดก็คือบอนนี่เนาะทุกคนน้องจะมาเลาะเบิ่งเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่จับวางนั่นวางนี่ แต่ว่าบ่ได้เอาอีหยังเลยได้จนตอกยังงงขนาดก็เลยมาเลือกเสื้อนี้ให้น้องเจนนิเฟอร์เนาะแต่ว่าตอกให้มาเลาะคนเดียวไอตอนนี้กับเจนนิเฟอร์กำลังหลิ้นเครื่องหลิ้นอยู่ข้างนอกแล้วห้านนี่นะคนอินโดนีเซียจะมักมาเลาะที่สุดเนาะบ่ว่าจะย่างออกไปใส่นะก็จะเห็นกระเจ้าหิ้วถุงสีเหลืองหลายๆที่ว่าไอตอนนี้กับน้องเจนนิเฟอร์หลิ้นเครื่องหลิ้นอยู่กับอันนี้แหละทุกคนที่เลาะอยู่อ้อมห้างแล้วก็ปุ่มเป้านี่เป็นสิ่งที่ไอตอนนี้ย่านที่สุดเนาะบ่มักให้เจนนิเฟอร์จับเลย แต่ว่ามื้อนี้ห้ามบ่ได้เนาะเจนนิเฟอร์หันอยากได้แฮงก็เลยต้องได้ให้เจนนิเฟอร์จับแต่เอาไปเอามาหั้นนะเจนนิเฟอร์ก็เอาไปส่งคืนบ่เอาทุกคน แล้วมื้อนี้พวกเราก็เลือกกินข้าวสวยอยู่ห้างเลยเนาะกินเป็นอาหารญี่ปุ่นนี่แหละเจนนิเฟอร์น้อยก็ซื้อบ่วนบ่หยังเลยเนาะเพราะว่ากำลังงานติดสติกเกอร์ที่ว่าตอกซื้อมาให้น้องหั้นนะน้องก็เบิ่งว่าจะเอาตัวใดติดอยู่บนใดบางเทื่อตอกก็อยากเปิดเสียงสดให้ทุกคนฟังเนาะแบบบ่ต้องได้พากย์บ่ต้องได้หยังแต่ว่าสถานที่มันบ่ค่อยเอื้ออำนวยย้อนว่าก็จะเปิดเพลงเปิดหยังเนาะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อยู่ในคลิปอีหยังแหละใจนึงก็อยากไปเฮ็ดคลิปอยู่ซองแดงอยู่แต่ย้านบ่ทันมีเวลาเพียงพอหั้นนะแล้วอาหารที่แอตอนนี้สั่งมาให้มื้อนี้ก็ซื้อจะมีหมี่เนาะมีซูชิอีหยังต่างๆแหละมีแซลมอนมีหยังแน่แต่ว่าแซลมอนจะเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบเนาะแล้วก็พวกเกี๊ยวทอดอีหยังต่างๆเนาะส่วนหลายตอกมาฮ้านแบบนี้ตอกจะบ่ค่อยมักเลือกสั่งอาหาร เพราะว่าถ้าตอกกินบ่หมดหั้นนะตอนนี้ก็จะบอกว่าเจ้าสั่งมาได้เจ้าต้องกินกินกินได้อหยังประมาณนี้นะตอกก็เลยมักให้ตอนนี้สั่งแล้วเวลาตอกแบบอิ่มแล้วตอกก็จะว่าอิ่มเลยอย่างไอตอนนี้ก็เว้าหยังบ่ได้แล้วก็ แล้วก็จะกินจนหมด แต่ที่จริงแล้วก็เว้าหยอกต๊อกหั้นแหละ ถ้าต๊อกกินบ่หมดแล้วก็กินต่อคือเก่า ถ้าถามว่าต๊อกเป็นคนที่มักกินซูชิ มักกินอาหารญี่ปุ่นบ่ ก็คือบ่เລີຍເນາະ ແຕ່ກີ້ຫັ້ນນະ ต๊อกคือบ่มัก บ่มัก ດຽວນີ້ກໍຄືແບບກິນໄດ້. ເວົ້າແລ້ວກໍອັບເດດແຂ້ວອ້າຍຕອນນີ້ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ດຽວນີ້ກໍຄືກິນໄດ້ອີ່ຫຍັງປົກກະຕິແລ້ວເດີທຸກຄົນ ບໍ່ຄ່ອຍເຈັບແລ້ວ ຫຍ້ຳແບບຖືກກັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງແລ້ວ ຕ່າງແຕ່ໝໍກໍຍັງຫ້າມຢູ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ກິນຂອງແຂງອີ່ຫຍັງເນາະ ດຽວມັນຈະມີຜົນກະທົບ ເຊັ່ນວ່າພວກຖົ່ວບໍ ຫຼືວ່າພວກອັນເຂົ້າຂຽບອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ບໍ່ຄ່ອຍຈະຢາກໃຫ້ກິນປານໃດ. ເຈນນິເຟີນ້ອຍກໍຄືຍົກໂປ້ແລ້ວຍົກໂປ້ອີກເນາະ ສົງໄສແຊບແຮງ. ສ່ວນໃນຕອນນີ້ຕູ້ເຢັນເບີ 5 ຂອງບ້ານກໍກຳລັງຊ້ຳອາຫານຕ່າງໆໃຫ້ມັນໝົດເນາະ. ຫຼາຍຄົນກໍວ່າຕອນນີ້ໜ້າຈະຈ່ອຍລົງແຫຼະ ເພາະວ່າກິນຫຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ຄືບໍ່ເລີຍທຸກຄົນ ລາວກິນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າລາວຄ່ອຍໆກິນນະ ໃຊ້ເວລາໃນການກິນ. ແລ້ວກະແລັມວານິລາກໍສັ່ງມາໃຫ້ນ້ອງເຈນນິເຟີເນາະ ກໍຄືໄອສະຄຣີມຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າພາສາລາວເອີ້ນວ່າກະແລັມ. ບອກວ່າຂໍຖ່າຍຮູບແດ່ ກໍຄືທັງຍົກສອງນິ້ວໄປພ້ອມ ແລ້ວກໍກິນໄປພ້ອມເນາະ ຄວາມວ່າດີໃຈ. ແລ້ວບັດນີ້ກໍເຫັນສາວນ້ອຍເຈນນິເຟີປ່ຽນເຄື່ອງເນາະ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຫວ່າງກີ້ຫັ້ນນ້ອງກິນເປື້ອນເສື້ອຕົວເອງໝົດເນາະ ຕອກກໍເລີຍປ່ຽນເສື້ອຜ້າໃຫ້ນ້ອງໃໝ່ ແລ້ວກໍເອີ້ນລົດມາຮັບກັບບ້ານຄືເກົ່າເນາະ. ໃດໆ ຂະເຈົ້າກໍຈະມັກງົງກັບຊື່ຕອກຄືກັນເນາະ ຊື່ຕອກແມ່ນຊື່ຄົນລາວແມ່ນບໍ່ ແລ້ວບັດນີ້ຂະເຈົ້າອ່ານກໍຈະຄ່ອນຂ້າງຍາກໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າອ່ານຊື່ກັບນາມສະກຸນລະຮູ້ເລີຍວ່າບໍ່ແມ່ນຄົນອິນໂດເນເຊຍ. ຂຶ້ນລົດມາປຸບ ຂະເຈົ້າກໍຈະມັກຖາມເນາະວ່າ ເຈົ້າເປັນຄົນຢູ່ໃສ ມາແຕ່ໃສ ເວົ້າພາສາອິນໂດໄດ້ບໍ່? ໄອ້ຕອນນີ້ກໍຈະມັກຫຍອກຂະເຈົ້າເນາະວ່າ ເວົ້າພາສາອິນໂດບໍ່ໄດ້ ແຕ່ເວົ້າພາສາຈາວາໄດ້ ຂະເຈົ້າກໍພາກັນຫົວ. ເພາະວ່າຕອກເລືອກຈ່າຍເງິນຜ່ານບັດເນາະ ມັນກໍເລີຍຈະຮູ້ນາມສະກຸນແທ້ຊື່ແທ້ຫຍັງຫັ້ນນະ. ແລະພໍແຕ່ກັບມາຮອດບ້ານເນາະ ສາວນ້ອຍເຈນນິເຟີ ແລະຕອນນີ້ກໍພາກັນນອນຫຼັບແລ້ວເນາະ ນ້ອງເຈນນິເຟີກໍໜ້າຈະເມື່ອຍແຮງ. ແລະພໍແຕ່ວ່ານ້ອງເຈນນິເຟີຕື່ນນອນຫັ້ນນະ ກໍຂໍໃຫ້ຕອກ ແລະຕອນນີ້ຫັ້ນນະ ພາເພິ່ນໄປຫຼິ້ນເຄື່ອງຫຼິ້ນແດ່. ທີ່ຈິງຫັ້ນນະ ໝົດອາທິດນີ້ນ້ອງເຈນນິເຟີກໍເວົ້າແຕ່ບ່ອນໄປເຄື່ອງຫຼິ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕອກຫັ້ນບໍ່ໄດ້ພານ້ອງມາເນາະ. ມາເທື່ອລ່າສຸດກໍຄືຕອນທີ່ວ່າກັບມາຮອດອິນໂດໃໝ່ໆຫັ້ນ ພາມາເທື່ອໜຶ່ງ ຮອບນີ້ກໍເປັນເທື່ອທີສອງ. ແຕ່ວ່າມາມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ມີເວລາຫຼິ້ນແຕ່ຢູ່ນີ້ຫັ້ນ 2 ຊົ່ວໂມງ ເພາະວ່າຂະເຈົ້າໃກ້ຈະປິດແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ນະ ເຈນນິເຟີຈະຢ້ານທີ່ສຸດເລີຍກໍຄືໂຊນນີ້ເນາະ ບໍ່ກ້າຍ່າງຂ້າມຄົນດຽວ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ໃຫຍ່ແລ້ວຂ້າມເອງ ແບບ ແຕ່ວ່າກໍຄ່ອຍໆຂ້າມ ແບບພະຍາຍາມຊ້າໆ ໄປຊ້າໆ. ທີ່ຕອກເຮັດຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍດີຢ່າງໜຶ່ງເດ້ທຸກຄົນ ແບບຕອກໄດ້ຍ້ອນກັບໄປເບິ່ງຄລິບເກົ່າໆຕົວເອງ ເບິ່ງການປ່ຽນແປງ ການເຕີບໂຕ ການເຕີບໃຫຍ່ຂອງນ້ອງເຈນນິເຟີ ໄດ້ເບິ່ງຄືນເລື່ອງລາວທີ່ຜ່ານມາວ່າແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນເຮັດຫຍັງແດ່ ໄດ້ເຈີອີ່ຫຍັງແດ່ ເຫດການຕ່າງໆ ມັນກໍຄືຄວາມຊົງຈຳອີກຄວາມຊົງຈຳໜຶ່ງ. ຄືແບບດຽວນີ້ຕອກຄິດຮອດປະເທດລາວບໍ ຕອກກໍຍ້ອນກັບໄປເບິ່ງຄລິບເກົ່າຕອກ ຕອກກໍຮູ້ສຶກແບບມັນໂອເຄ ມັນດີຂຶ້ນກວ່າທີ່ວ່າບໍ່ມີຄລິບເບິ່ງ. ແລະແລ້ວສາວນ້ອຍເຈນນິເຟີຢູ່ໆກໍໄຫ້ຂຶ້ນເນາະ ຢາກກິນເຂົ້າທຸກຄົນ ແບບວ່າຫິວຈົນແບບອົດຈົນວິນາທີສຸດທ້າຍ. ແຕ່ວ່າມານັ່ງກຳລັງຊິສັ່ງອາຫານເນາະ ໃດໆກໍຄືໝົດທຸກຢ່າງອາຫານນະ ທັງໄກ່ ທັງເຂົ້າ ທັງຫຍັງເນາະ ກໍເລີຍຕ້ອງໄດ້ຂັບລົດອອກມາ ມາກິນຢູ່ອີກຮ້ານໜຶ່ງ ຮ້ານນີ້ກໍໃກ້ຈະປິດແລ້ວ. ບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າເຈນນິເຟີບໍ່ມັກນົມຢູ່ນີ້ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ຄືນ້ອງຫັ້ນບໍ່ຢາກກິນນົມມາປະມານ 2 ມື້ແລ້ວ. ມີມື້ໜຶ່ງເນາະ ນ້ອງເຈນນິເຟີຕື່ນມາຕັ້ງແຕ່ຕອນ 5 โมงเช้าบอกว่าอยากกินข้าวเนาะ แต่ว่าต๊อกหั้นก็ยังบ่ทันได้ตื่นมาเกียมข้าวหยัง ก็เลยบอกว่ากินนมก่อนบ่ลูก กินนมฮองท้องไปก่อน คือน้องเจนนิเฟอร์เฮ็ดจั่งใดก็บ่ยอมกินเนาะ จนต๊อกได้มาลุกแต่งกินให้น้องเจนนิเฟอร์กินจั่งยอม และหมดมื้อมื้อนั้นน้องก็คือกินข้าวอย่างเดียวเนาะ กินข้าว กินอาหาร กินอีหยังต่างๆ แต่ว่าบ่กินนมเนาะ กินนมล่าสุดคือกินก่องเดียวก่อนนอนเท่านั้น แต่เว้าแบบนี้บ่แม่นว่าให้น้องเจนนิเฟอร์กินนมแล้วก็น้องนอนเลยเด้อทุกคน ต๊อกหั้นถูแข้วให้น้องเช้าแลงทุกมื้อ ถ้าว่าต๊อกบ่ทันก็จะแม่นอ้ายตอนนี้เป็นผู้ถูแข้วให้น้องเจนนิเฟอร์ แต่เรื่องกินหลายหรือบ่กินหลายหั้นนะ สาวน้อยเจนนิเฟอร์เป็นคนที่กินยากตั้งแต่ตอนน้อยๆเนาะ ถ้าแม่นไผที่ติดตามต๊อกมาแต่ใดจะฮู้อยู่เนาะว่าต๊อกค่อนข้างแบบว่าคิดหนักกับเรื่องกินของน้องเจนนิเฟอร์ เพราะว่าน้องเป็นคนที่กินค่อนข้างยาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องถือว่ากินหลายในระดับหนึ่งจากแต่กี้ ที่ว่าบ่เห็นน้องเจนนิเฟอร์ตุ้ยหั้นนะ ต๊อกก็คิดว่าบ่แม่นเด็กน้อยทุกคนจะต้องตุ้ยเนาะ คือโดยส่วนตัวต๊อกแล้วตอนยังน้อยต๊อกก็เป็นคนที่ว่าบ่ได้ตุ้ยหั้นนะ อ้ายตอนนี้เองก็เป็นคนที่บ่ได้ตุ้ยคือกัน ต๊อกคิดว่าน้องเจนนิเฟอร์ก็น่าจะได้หุ่นพ่อหุ่นแม่มานี่แหละ เว้าแล้วก็มาเด้อทุกคน มากินข้าวแลงแซ่บๆนำต๊อก ຮ້ານນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງໂອເຄເນາະ แกงปลาแซลมอน แกงคือบ้านเฮาเลย เป็นแกงส้ม แล้วก็ใส่ผักอีตู่นำ ส่วนว่าสาวน้อยเจนนิเฟอร์เนาะ หิวข้าวจั่งใดก็บ่ฮู้ อ้ายตอนนี้พยายามป้อนข้าวให้น้อง แต่ว่าน้องก็บ่ยอมกินเนาะ จะกินแต่ข้าวเคียบ แต่สุดท้ายเนาะ เปลี่ยนมานั่งกับต๊อกก็มากินข้าวเนาะ กินข้าวกับปลาแซลมอน คือจะกินกับปลาทอดก็บ่ยอมกิน อยากกินกับปลาแซลมอนอย่างเดียว และช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเลือกแนวกินเนาะ อันที่บ่อยากกินก็คือบ่กิน อันที่อยากกินก็คือจะกิน แล้วมีสิ่งหนึ่งที่น้องเจนนิเฟอร์มักที่สุดก็คือหมูฝอยเนาะ กินได้ทุกมื้อเลย หมูฝอยกินล้าๆนี่นะ ว่าแกงส้มที่เขาเจ้าเสิร์ฟมาหั้นนะ บ่ได้เผ็ด แต่เขาเจ้าเฮ็ดหมากเผ็ดที่มันเป็นหน่วยเลยหั้นนะ มันก็เลยบ่เผ็ด สาวน้อยเจนนิเฟอร์พอแต่ว่ากินข้าวกับต๊อกแล้วเนาะ ก็เปลี่ยนไปนั่งกับอ้ายตอนนี้ อ้ายตอนนี้ก็คือเก่าเนาะ กินข้าวหมดสองจานคือเก่า แล้วก็ซ้ำอาหารที่อยู่ในโต๊ะให้มันหมดทุกอย่าง ใดๆก็คือครอบครัวของพวกเฮาก็เป็นลูกค้าคนสุดท้ายของຮ້ານเนาะ เพราะว่าประตูຮ້ານกำลังจะปิด แล้วอาหารอยู่เมืองสมารังก็บ่ได้แพงเนาะ ค่าครองชีพอยู่นี่ค่อนข้างถูก ถ้าไผอยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อ มาเที่ยวแบบสบาย หมดเงินบ่หลายแน่นอน และสุดท้ายนี้ต๊อกก็ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีสำหรับทุกคนเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต๊อกก็ต้องลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย.